ของผมนะครับนายแบ็คนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ intro นะครับ ก็ผมก็จะทำด้วยแหละนะครับ ก็มาลองดูกันเลยนะครับ โดยมีสองแอปนี้นะครับ มีสองแอปนี้ครับ ก็ดาวน์โหลดกันได้ใน Play Store นะครับ ก็แอปที่หนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ไปรอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ก็โหลดไปแล้วนะครับ ถ้าใครโหลดนะครับ ก็อันที่สองครับ นี่ครับ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดจะเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเข้าแอปกันเลยนะครับ เราอาจจะเข้าแอปนี้นะครับ ก็เลือกรูปภาพไปเลยนะครับ แกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวเลือกรูปภาพ นี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เราจะเลือกรูปภาพนี้เลยนะครับ แล้วกดตัวเลขบวกนะครับ ก็อักษร A กดเข้าไปครับ ผมจะพิมพ์ชื่อผมนะครับ ชื่อผมนะครับ ชื่อแบ็คใช่ไหมครับ ผมจะพิมพ์นะครับ จะพิมพ์อะไรใส่ก็ตามสบายนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ก็กดถัดไปครับ ก็จะเลือกนี่ครับ รูปร่างตัวอักษรนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับ จะเอามาอยู่ข้างครับ แล้วผมจะเอาตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ นะครับ ก็เอียงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เอาอักษรสีแดงครับ ตรงขอบนะครับ ตรงขอบ จะเอาอักษรสีดำนะครับ เอาดีกว่านะครับ เอาสีน้ำเงินดีกว่านะครับ สีอาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ กดลูกศรไปนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เลขถูกนะครับ ก็ได้แล้วครับ รูปภาพครับ กดเซฟครับ พอเซฟแล้วนะครับ ก็ออกไปครับ แล้วก็ไปอีกแอปหนึ่งนะครับ แล้วก็กดว่าคำว่าแก้ไขวิดีโอนะครับ นี่ครับ แล้วก็ กด นี่ครับที่ผมตั้งมานะครับ กดคำว่าเริ่มครับ คลิป เดียวไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับก็อยากใส่จากเพลงครับ เดี๋ยวผมจะกดคำว่าดาวน์โหลดเพลงครับแล้วกดว่าเพลงร็อก หรือจะเอาเพลงแนวไหนก็ได้นะครับเพลงร็อกความรัก ความทรงจำอันมีค่านะครับสงครามก็ได้นะครับผมจะเอาเพลงร็อกนะครับ เพลงนี้ผมโหลดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ผมจะไปดาวน์โหลดเพลงอื่นนะครับ หาก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาเพลงนี้กันเลยนะครับก็กดดาวน์โหลดแล้วนะครับ โอเคนะครับก็กดเลขตัวบวก แล้วก็กดคำว่าเพิ่มเพลงนะครับ เพลงก็จะเข้ามาในนี้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากให้คลิปยาวกว่านี้นะครับก็ กดพวกนี้นะครับ นี่ครับซึ่งผมโหลดไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ นี่เลย นะครับ หรืออยากเอาแบบอื่นนะครับผมจะเอาแบบแนวนี้เลยครับ เราจะมาโหลดกันนะครับรอแป๊บนึงนะครับ นะครับลองดูครับ อันนี้ถ้าไม่ถูกใจครับโหลดแอปอื่นเอาดาวน์โหลดก็ได้ครับ ลองกันนี้นะครับ ครับ อ๋อดีด้วยนะครับ อ๋อนี่อีกอันนะครับ จนกว่าจะถูกใจนะครับ นะครับก็ ถ้าหาที่สุขใจได้แล้วนะครับก็กดลูกศรนะครับ แล้วก็กดบันทึกแกลเลอรี่นะครับบันทึกในแกลเลอรี่เลย โหมดรวดเร็วสิครับ นะครับแล้วรอให้ดาวน์โหลดไปถึง100เลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ ดูในเครื่องเล่นวิดีโอครับ เราก็จะได้แล้วนะครับแบบนี้ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ ไปใส่ในวิดีโอเลยนะครับ แล้วก็กดแก้ไขวิดีโออีกทีนะครับ แล้วก็กดวิดีโอที่เราทำไปนะครับ ไหนนะ แป๊บนะครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ในนี้ครับ นี่ครับ ก็ต่อจากวิดีโอของผมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็น intro เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ กับเกม Minecraft ที่ผม cast ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ เราจะไม่อันนี้กันนะครับ โอเค บ๊ายบาย